อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ เช้านี้เรามาพามาชมนะครับ แปลงต้นกล้านะครับ แปลงกล้าข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ ผมเป็นข้าวที่อยากให้ลองชิมดูนะครับ เป็นข้าวที่มีคุณภาพ ปรับปรุงสายพันธุ์โดยอาจารย์ตุลางแก่นคำกล้าพิลาน้อยนะครับ ปีนี้เราจะมาปักดำนะครับ หลังจากปีที่แล้วเราขยายพันธุ์ไป มันรอติดตามนะครับ ว่าข้าวชนิดนี้จะเป็นอย่างไร ผลจะเป็นอย่างไร ปักดำเสร็จในนา1ไร่ รอติดตามนะครับข้าวเจ้าหอมอรวีจำชื่อนี้ไว้ครับผม ยามเช้านะครับ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันสดใสนะครับ ผมไม่มีแดดนะครับผม บรรยากาศยามเช้า วันนี้นะครับผม ทุ่งนาโดยล้อมรอบของนาผมก็เสร็จหมดที่เรียบร้อยเหลือนาผมแปลงเดียวนะครับผมเพราะว่ากล้าผมก็จะ รอดำเสาร์อาทิตย์นี้ครับก็เหลืออยู่1แปลงตรงนี้นะครับผมประมาณ1ไร่แต่ผมจะปลูกข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับผมข้าวเจ้าหอมอรวีเป็นข้าวชนิดใหม่ข้าวที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับผม มาดูต้นกล้าของเรานะครับผมนี่คือแปลงกล้า ข้าวเจ้าหอมอรวีต้นสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ ตอนนี้เขาอายุก็ ครบ 30 วันนะครับผมอายุ 30 วันนะครับผม37 วัน นี่ก็คือข้าวที่ เราเพาะปลูกไปนะครับผม ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ เราจะมาปักดำแปลงนี้นะครับผมเป็นข้าวที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับ ปีที่แล้วก็ทดลอง แล้วแต่ว่าเราเก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์นะครับ ปีนี้ก็นำมาทำการขยายโดยการปักดำนะครับ ปีนี้เราจะ มาทำการปักดำนะครับข้าวเจ้าหอมอรวี ข้าวที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับผม เป็นข้าวปรับปรุงสายพันธุ์โดยอาจารย์ตุลางแก่นคำกล้าพิลาน้อยนะครับผม ปรับปรุงข้าวแล้วก็ร่วมระดมทุนนะครับผม ให้ ร่วมสมทบทุนนะครับ ผมก็ร่วมสมทบทุนกับอาจารย์ไปนะครับ เป็นแปลงนาชุดแรกนะครับผมเป็นข้าวชุดแรก ที่อาจารย์ แจกจ่ายนะครับ แจกจ่าย แล้วก็ร่วมสมทบทุนก็ได้มาก็มาทำการ ปีที่แล้วก็ ทำเมล็ดพันธุ์นะครับ ส่วนปีนี้ก็ นำมาหว่านทั้งหมดเลยครับนี่ แปลงกล้าข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ ปีนี้มาติดตามนะครับว่าเขาจะดก จะ ผลผลิตดี ขนาดไหนนะครับผม ก็ติดตามชมนะครับผม ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับผมเป็นข้าว นาปีนะครับผมอายุก็ประมาณ อายุ175 วันนะครับผม เป็นข้าวที่ไวต่อช่วงแสงนะครับ เป็นข้าวนาปี ก็ รอติดตามนะครับ ปีนี้เป็นปี ที่2หลังจากที่เราขยายพันธุ์มานะครับ ปีนี้ก็จะ มาปลูกข้าวนะครับ มาปลูกแปลงนี้นะครับ โดยใช้การ ปักดำนะครับผมจะทำการ ปักดำนะครับ แปลงนี้ ปักดำแล้วก็จะ เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นะครับ ปักดำแล้วก็เกี่ยวมือนะครับ1ไร่ตรงนี้นะครับผม1ไร่ตรงนี้ ส่วนรอบข้างก็จะเป็นกข6ทั้งหมดเลยนะครับ ผมเป็นข้าวเหนียวนะครับ ฝั่งนี้ก็ฝั่งซ้ายก็ข้าวเหนียว ฝั่งขวาก็ข้าวเหนียวนะครับผม ข้าวเหนียวกข6ส่วนตรงนี้จะเป็น ข้าวเจ้าหอมอรวีเป็นข้าวชนิดเดียวที่เราปลูกไว้นะครับผม เป็นข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้าขาว ปีที่แล้วก็ทดลองปลูกแล้วก็ ดกดีครับ ดกแล้วก็ ต้น เขาจะ แตกต่างจากชนิดอื่นนะครับ ก็คือ รวงเขาจะดกมากๆเลยนะครับ เป็นข้าวที่หอม อร่อยนะครับผม <laughs> เราต้องลองชิมนะครับ ปีนี้จะได้ทำการ หว่านแล้วก็ชิมแน่นอนครับผมปีนี้หว่านเสร็จแล้วเราก็จะ ปักดำนะครับ ปักดำเสาร์อาทิตย์นี้แล้วครับผมปักดำเสาร์อาทิตย์นี้แน่นอนครับ ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับผมเป็นข้าวเจ้านะครับผม ว้าว1แปลงเราจะดำประมาณ1ไร่เรามาดูนะครับว่าได้ประมาณกี่ กระสอบกี่กิโลนะครับ ส่วนแปลงนี้ของลุงข้างๆก็จะเป็นข้าวเหนียวกข6ปักดำส่วนข้างล่างก็จะเป็น ข้าวเหนียว เหมือนจะเป็นน่าน59นะครับน่าน59เขาจะหวานนะครับ ส่วนของผมจะเป็นข้าวเจ้าหอมอรวีอยู่ตรงกลางนะครับผม ก็ ปลูกผักบนคะนาครับพามาชมแปลงถั่วฝักยาวด้วย นี่นะครับผมข้าวที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับผม ข้าวเจ้าหอมอรวีตอนนี้เขาก็ตั้งกอสวยงามแล้วนะครับ เริ่มตั้งกอเริ่ม แตกกอ แล้วก็ต้นจะแข็งแรงนะครับ ถ้าเกิน1เดือนก็คือเกิน30วันนะครับ ก็จะเริ่มแข็งแรงแล้ว เพราะว่าแถวนี้ยังมีหอยอยู่นะครับผมหอยเชอรี่นะครับ เราก็มา จัดการหอยด้วยกันนะครับผม โดยการป้องกันนะครับก็คือ เราจะถอนกล้าหลังจากครบ1เดือนนะครับ ก็คือ ประมาณ30กว่าวันนะครับ ถ้า1เดือนเต็มหรือ 25-30 วัน ถ้าไม่มีหอยก็ดำได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ต้นกล้าของเราก็ ยังไม่พร้อมนะครับผมอยากให้ต้นแข็งแรงกว่านี้นะครับผมก็เลยรอให้เขา แตกกอมากกว่านี้แข็งแรงมากกว่านี้นะครับผม ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็จะประมาณนี้จะดีมากเลยนะครับถ้าได้หนึ่งกอก็จะไปปักดำหนึ่งต้น เวลาหว่านกล้าให้หว่านห่างๆนะครับแต่ว่าผมก็เสียดายครับ <laughs> ก็เลยหว่านให้หมดเลยก็ได้ประมาณนี้ ค่อนข้างจะถี่อยู่นะครับผมต้นแปลงกล้าแปลงนี้ของผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยังสมบูรณ์แข็งแรงดีอยู่นะครับเราจะมาทำการปักดำ ในวันเสาร์นี้นะครับผมวันเสาร์นี้นะครับเราจะมาปักดำ ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับแปลงนี้ก็ ตั้งใจทำมากนะครับข้าวเจ้าปีนี้ข้าวเจ้าขาวนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวที่มี คุณภาพและก็ผลผลิตที่ดีนะครับผม ปรับปรุงสายพันธุ์มาอย่างดีนะครับโดยอาจารย์ตุลางแก่นคำกล้าพิลาน้อยนะครับผม ข้าวชนิดนี้ เป็นข้าวที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับเป็นข้าวเจ้านะครับผม ข้าวเจ้าขาว ข้าวเจ้าหอมอรวี ก็เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากเลยนะครับผมเพราะว่าหลายๆท่านก็ อยากได้ไปทำพันธุ์นะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้แบ่งปันให้ใครนะครับหลังจากได้จากมาจากอาจารย์นะครับก็ มาเพาะพันธุ์เองนะครับผม แล้วก็จะมาคัดพันธุ์เองนะครับคัดพันธุ์ในแปลง1ไร่ตรงนี้นะครับเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ทำปีต่อๆไปแล้วก็ สี เป็นข้าวกล้องแล้วก็แจกจ่ายให้หลายๆท่านได้ชิมนะครับผมแต่จะไม่จำหน่ายเมล็ดพันธุ์นะครับ จะ เก็บไว้เพื่อศึกษาต่อไปอยู่นะครับ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์อาจารย์บอก ถ้าเราไม่คัด จริงๆเราอย่าไปจำหน่ายนะครับผมก็จะ ยังไม่จำหน่ายก็จะ ทำให้มันแบบ ทำเองค่ะ ขายเป็นจำหน่ายเป็นข้าว กล้องนะครับจะสีเป็นข้าวกล้องขายนะครับ ข้าวเจ้าหอมอรวีหอมเหนียวนุ่ม อร่อยต้องลองนะครับปีนี้อย่าพลาดนะครับผม ห้ามพลาดเลยนะครับข้าวเจ้าหอมอรวี ต้องลองมาชิมนะครับผมต้องลองชิม ยิ่ง ทำเป็น ข้าวกล้องที่แบบเกี่ยวในระยะพับพึงนะครับก็จะทำให้ผลผลิต ออกมานั้น คุณค่าทางอาหารสูงนะครับแล้วก็จะทำให้ สีสันสวยงามออกจะเขียวๆอ่อนนะครับแล้วเราจะไปสีเป็นข้าวกล้องนะครับ นี่ก็คือคุณสมบัติข้อดี ข้อแตกต่างของข้าวเจ้าหอมอรวี และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นก็คือเขาจะ มีรวงที่ดกมากนะครับผมหนึ่งช่อรวงเขาจะมีเมล็ด เยอะมากรวงใหญ่มากเลยนะครับต้องรอติดตามนะครับผม ข้าวเจ้าหอมอรวีแปลงนี้ จะปักดำเสาร์นี้แล้วนะครับผมรอติดตามนะครับ เสาร์นี้เราก็มาปักดำนากัน ข้าวเจ้าหอมอรวีรอติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาชมตอนถอนกล้าและก็ปักดำอีกทีหนึ่งนะครับผม ข้าวเจ้าหอมระวีข้าวนี้จำชื่อไว้ครับผมแล้วเรามารอ ชมผลผลิตกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม